เคยเป็นไหมคะ เรื่องการซื้อของหรือเลือกทำเลเลือกซื้อที่นะคะ เราจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเยอะมาก ก็ไม่ต่างกับการซื้อทรัพย์สินหรือว่าการซื้อของใช้ทั่วไปหรือของอื่นๆนะคะ เรามักจะซื้อด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล แล้วจะมีผลทำให้เราได้ของที่ไม่ดีไม่ใช่ ฉะนั้นการซื้อนะคะ ต้อง ตัดเรื่องอารมณ์ออกไป แล้วก็พยายามหาเหตุผลให้มาก ถ้าสมมติเรายังไม่มั่นใจมากพอ ก็ต้องมีคนช่วยเราดูนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเราแล้วยิ่งเรามีความพร้อมในเรื่องการซื้อ มีอำนาจในการซื้อมากเท่าไหร่นะคะ เราจะตก กลายเป็น คนที่ซื้ออะไรง่าย ๆ แล้วก็อาจจะได้ของไม่ดี เพราะฉะนั้น เมื่อก่อนนกบอกว่านกแม่นในการเรื่องดูที่ดูทำเลมาก แต่พอเรามีอำนาจในการซื้อมากขึ้นน่ะ มันกลายเป็นทำให้เราของอะไรก็สวย แล้วมันเป็นอารมณ์ที่ นายหน้ามาเจ้าของที่เชียร์ว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้บางทีเรามีอารมณ์คล้อยตามแล้วเรามีอำนาจในการซื้อมากขึ้นไง แล้วเราก็ ขาดการคิดไตร่ตรองนะคะ ใครมีทรัพย์น้อยทุนน้อยเนี่ยถือว่าเป็นข้ออาจจะเป็นข้อดีที่จะได้เบรกตัวเองแล้วก็ไตร่ตรองให้มาก ถ้าทรัพย์มันดีจริงอ่ะเราจะหาวิธีการที่จะซื้อมันมา จะโอเคกว่านะคะ ก็เลยอยากว่าการดูให้ดูมากๆ โดยทฤษฎีแล้วเขาให้ดู100ที่นะคะ เลือกมา10นะคะ แล้วก็มาคัดมา3แล้วแค่ซื้อ1ที่ดูให้มากแล้วเราจะเก่งเอง เพราะมันจะมีการเปรียบเทียบนะคะ โอเคค่ะ